สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาแล้วเด้อพี่น้อง นี่ โอ้โห หนัก หนักมาก หนัก มีแต่ดอกใหญ่ๆ มันจำเป็นต้องตั้งกล้องอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้มองเห็น นี่ทุกคน กล้องซื้อใหม่ เอ้ย ขาตั้งกล้องซื้อใหม่ รีวิวหน่อย ใช้ดีมาก หนีบมือเป็นแผลเลย คือใช้ไม่เป็นไงแรกๆ เออ อันนี้เขาใช้อย่างนี้นะ กดแค่ตรงนี้ นี่มันก็เด้งออก นี่ เมื่อวานนี้พยายามที่ เอ๊ะ มันงับลงยังไง เล่นอย่างเงี้ยไง พอเสร็จแล้วมันแบบหนีบอย่างรวดเร็ว จริงก็ทำอย่างนี้เฉยๆ เนี่ย เอาขึ้นเนี่ย เวลาเปิดก็ใช้มือเดียว เวลาขึ้นก็แค่อย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่าทำไมชอบนี่ไง เขาไปสุดลงสุดอย่างเงี้ย เวลาเราเก็บเห็ดเนี่ย เนี่ย ตั้งอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย เวลาเราตัดขาเห็ดมันก็ลงอย่างเงี้ยได้ อย่างเงี้ยได้ เออ อันนี้รุ่นนี้ดี <sighs> โอเค จะเอาเห็ดมาโชว์มารีวิวไอ้นี่ซะงั้น โอเค เฮ้ย ดูเห็ดนะคะ อื้อหือ อ้วนมาก คุณนะพี่น้อง มีแต่ดอกอ้วนๆ นี่ โอ้โห โอ้โห น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้ว นี่ดอกใหญ่ งามเห็ด มีแต่ดอกตะมุตะมิ ตะปุตะปิ นี่มามิ น่ารัก น่ารัก บอกเขาเริ่มดำ ตัดมา แต่ก็ไม่ผิดนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรนะดำ แค่เขาอาจจะไม่สวยเวลาเราทำกินแค่นั้นแหละ บางคนเพิ่นก็แกง มันก็ดำเห็นบ่นี่ เขาจะดำคือถ่านเนี่ย เนี่ย แต่ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยอะไรนะ ไม่ได้เป็นพิษหรืออะไรเลยนะ เห็ดลาซูล่าอีกแบบหนึ่งกินได้ บ้านเฮาคล้ายๆ เห็ดถ่านเนาะ เนี่ย ดูดอก น่ารักมาก แค่อยากให้เห็นเห็ดค่ะ เนี่ยว่ามีแต่ดอกแบบน่ารักน่ารัก วันนี้อาจจะไม่ได้ทำให้ดูเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าฝนจะรีบ เพราะมันเหนื่อยแล้ว โอ้โห นี่ไงว่าแล้ว เละ ไม่อยากเก็บเพราะเละ <laughs> ถ้าเอามา เบิ่งนี่ ถ้าตัดมามันก็สิดำนี่สิแหละ สมัยก่อนเราก็แกงกินแบบไอ้บ่รู้เนาะ มาอยู่ใหม่ๆ เพราะว่าแกงกินก็เขาก็ออกดำๆ หั่นแหละ เพราะว่าเราเอาไปล้าง แล้วก็หั่นกว่าเฮาสิแกงเนาะ ไอ้ตั้งหม้อแล้วเฮาก็โยนลงหม้อสินะ แบบว่าหม้อบ่ทันได้เดือดเนาะ เขาก็จะดำ แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละ มันไม่ได้ผิด ก็กินได้ เขาแค่ไม่สวย มีวิธีเดียวที่จะทำให้เขาไม่ดำก็คือต้มนี่แหละ ต้มน้ำเดือดๆ ก่อน ทุกคนคืออ้วนมาก ได้เยอะ อันนี้เอาเห็ดขึ้น เอาเห็ดให้ดู โอ้ย โอ้ มีแต่ดอกงามๆ มีแต่ดอกสวยๆ อันนี้ดอกเล็กๆ ทั้งนั้นเลย เล็กๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อ้วนๆ ทั้งนั้นเลย อีกชนิดหนึ่งไหมนู่น นี่เกือบเละแล้วนะ โอ้ย น้ำบอก เอาฉันลงหม้อได้แล้ว เดือดแล้วน้ำ โอ้ เดือดสุดๆ เทได้ไหมเนี่ย เทได้ไหมเนี่ย ทุกคนเทได้ไหมเนี่ย โอ้ย ดอกน้อยๆ อีหลีได้นี่ ว้าย โอ้โห กลิ้งคลุมคลุม กลิ้งคลุมคลุม เยอะ กองเป็นภูเขาเลยทีเนี้ย อ้าว ร่วง ดีใจ เอา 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 <laughs> นี่ค่ะทุกคน เอาเห็ดมาอวดค่ะ ยกไม่ไหวแล้วค่ะ อีหนูยกไม่ไหวแล้วค่ะ ดูทุกคน ดูไซส์เขาแบบอวบๆทั้งนั้นเลย โอเคนะคะ อันนี้คือเอาเห็ดออกมาให้ดูว่าได้เยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปตัดขาเห็ด ไอ้ลวกเห็ดก่อนค่ะ อาจจะทำคลิปแบบถ่ายใกล้ๆนะคะ ให้ดูนิดหน่อยเผื่อมีคนชอบดูค่ะ โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย